สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MoneyDaily นะคะ ประจำเช้าของวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายน 2563 แล้วค่ะ เช้าวันสดใสนะคะ พบกับคุณธิติกรและดิฉันทิพย์ระดาค่ะ
ที่ว่าสดใสนี่สดใสนำมาตั้งแต่ต่างประเทศเลยนะครับเพราะว่าสหรัฐนี้เมื่อวานนี้ทางดาวโจนส์เนี่ยพุ่งขึ้นมากว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
327 จุดนะครับ
ค่ะ
ความเชื่อมั่นมาจากการ format ทีมรัฐบาลนะครับการถ่ายโอนอำนาจค่อนข้างจะเป็นไปได้ด้วยดี
อืม
ที่สำคัญรายชื่อแคนดิเดตนะครับผู้ที่จะมารับหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอนนี้บ่งชี้ไปที่ทางคุณเจเน็ตเยเลนนะครับซึ่งเป็นอดีตประธานเฟดนโยบายค่อนข้างเป็นสายพิราบนะครับหรือว่าเป็นนโยบายที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดทุนได้ตลาดค่อนข้างที่จะตอบรับนะครับนอกจากนี้เองเรื่องการพัฒนาวัคซีนโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยตอนนี้เป็นคิวของทางเอสตราเซเนกานะครับซึ่งร่วมกับทางออกฟอร์ดพัฒนาการของวัคซีนเป็นไปด้วยดีนะครับทำให้ตลาดสหรัฐค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางบวกส่วนทางกับยุโรปนะครับซึ่งตอนนี้กังวลกับมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆคาดว่าจะทำให้เศรษฐกิจนั้นอาจจะได้รับผลกระทบพอสมควรทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะยอมถ่ายโอนอำนาจบรรยากาศทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ครับ
สดใสมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นในโซนเอเชียวันนี้นะคะ ขานรับกับประเด็นดังกล่าว และประเด็นในเรื่องของประสิทธิภาพของตัววัคซีนนะคะ ปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสพอตลาดทุนเนี่ยนะคะ วิ่งได้แรงแบบนี้ ทิศทางราคาทองคำก็วิ่งเหมือนกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าวิ่งลงนะคะ ล่าสุดเนี่ยมาทดสอบสักประมาณ 1,820 เหรียญนะคะ เดี๋ยวดูว่าแนวรับตรงนี้จะรับได้หรือไม่เพราะว่าถ้าแนวรับถัดไปนี่ไปเจอสักประมาณ
ครับ
1,800 เลยนะคะ แต่ระหว่างนี้ค่ะบรรยากาศที่สดใสแบบนี้นะคะ กับทิศทางของความเชื่อมั่นในสินทรัพย์เสี่ยง จะส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้พูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนาเกตผู้อำนวยการอาวุโสจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บิงครับในเชิง fund flow ของตลาดหุ้นไทยวันนี้เองถือว่ายังน่าจะสดใสต่อเนื่องนะครับทิศทางแนวโน้มการไหลเข้าของเงินทุนรวมถึงปัจจัยบวกต่างๆเนี่ยจะมีอานิสงส์ต่อตลาดหุ้นไทยได้นานขนาดไหนครับตรงนี้ฮะ
ผมว่ายังเรื่องของฟันโฟเรายังคาดหวังได้อีกเยอะมากๆนะครับ
ครับ
อย่างที่เมื่อกี้ทางผู้ประกาศข่าวเนี่ยได้แจ้งกับทางผู้ชมไปแล้วว่าทางสหรัฐเองมีการ
ค่ะ
เรียกได้ว่าแคนดิเดตรัฐมนตรีคลังเนี่ยเป็นคุณเจเน็ตเยเลนอันนี้เรื่องใหญ่มากๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าการเป็นคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยมันคือการเปิดสัญญาณนะฮะในการสอดประสานกันระหว่างนโยบายการคลังผ่อนคลายกับนโยบายการเงินผ่อนคลายชุดใหญ่ในปีหน้านะครับ
ครับ
มันเกิดธีมการลงทุนนะครับก็คือ Don't Fight Double J นะฮะ dot fight อย่าไปสู้กับเจเน็ตเยเลนผสมกับคุณ
อืม ฮึ
เจโรมพาเวลนะ
ค่ะ
อืมฮึ
ครับ งั้นปีหน้าจะเป็นปีที่สภาพคล่องท่วมแล้วก็ การเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงจะบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในปีหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องธีมเรื่องของ
ครับ
after trade war นะครับ
ค่ะ
ครับ
after trade war ก็คือ trade war เนี่ยมันจบไปแล้วแต่มันจะกลายเป็น
อืมฮึ
free trade war นะครับก็คือสงครามการค้าเสรีนะเมื่อมีสงครามการค้าเสรีคนที่ได้ประโยชน์ก็คือ
อืมฮึ
emerging market Southeast Asia North Asia แล้วก็ไทยด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ภาพของนักลงทุนต่างประเทศที่เข้ามานะฮะในเดือนนี้เนี่ยผมว่ามันแค่เริ่มต้นนะ
อือฮึ
เพราะว่ามันไม่ได้เข้ามาแต่ไทยอย่างเดียวเข้ามาทั้งในภูมิภาคทั้ง regional นะครับอาจจะเข้าไทยเยอะหน่อยนะแต่จะเป็นเพราะว่าไทยแห้งมานานนะครับแล้วก็เราดูได้เลยว่าตลอดตั้งแต่7
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติขายไปแล้วกว่า1 ล้านล้านบาทนะครับ
ครับ
อาจจะมีต่างชาติแบบว่า สายผมดำคนไทยสัญชาติไทยบ้างเนี่ยอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าที่มันเป็น global fund และขายไปเนี่ยเขาแทบไม่ได้ถือหุ้นไทยเลยที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นการซื้อกลับมารอบนี้ไม่แปลกใจที่จะมุมมามนะครับแล้วน่าจะยังมีอีกต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ค่ะหลายๆคนเนี่ยนะคะประเมินสถานการณ์แล้วก็แรงซื้อเข้ามากระจายในหลายกลุ่มนะคะถ้าหากว่าประเมินในช่วงนี้นักลงทุนต่างชาติเขาจะมองกลุ่มไหนเป็นพิเศษบ้างคะ
แน่นอนนะครับผมมองว่าเขามองไปที่ตัว value play นะครับหรือ global play คงเน้นไปที่พลังงานปิโตรเคมีนะครับอันนี้คือยืนพื้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
รองลงมาก็เป็นพวกกลุ่ม cyclical อย่างพวกกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับแล้วก็ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่ม อุปโภคบริโภคในประเทศนะครับเพราะว่าเมื่อภาพรวมการส่งออกภาพรวมของเศรษฐกิจโลกดีขึ้นนะครับ global play ได้ประโยชน์ก่อนถัดมาเนี่ยมันก็จะเป็นพวก domestic นะครับพวกที่อิงกับการอุปโภคบริโภคในประเทศก็จะได้ประโยชน์ตามมาดังนั้นชุดแรกเลยพลังงานปตท.ชุด2เป็น PTGC IVL นะครับชุด3เป็น BBL Tisco ชุด4ก็จะเป็นพวก CPO Home Pro CRC อย่างเงี้ยครับแล้วก็ Advance รวมไปถึงพวกสวัสดิ์
ครับ
MTC BEM นะครับ
อืมฮึณจังหวะแบบนี้ครับพี่ปิงครับภายใต้เงินทุนที่ไหลเข้ามาระลอกแรกแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเราจะตามหุ้นกลุ่มที่มีการซื้อนำตลาดไปแล้วหรือว่าจะมุ่งเน้นไปกลุ่มที่ยัง laggard อยู่ดีครับ
ได้ทั้งคู่เลย
อืมฮึ
นะครับเพราะว่าที่ขึ้นนำไปแล้วก็จะขึ้นต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ได้ทั้งคู่เลยนะครับย่อมาคือน่าเอามากๆนะครับในแต่ละตัวนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือที่ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นพลังงานปิโตรเคมีคืออย่าเพิ่งประมาทนะครับว่าเขาจะเอาแค่นี้
ครับ
ยังมีอีกหลายชุดนะครับ
อืมฮึ
ค่ะระหว่างที่เรากำลังดูอยู่นี้เนี่ยนะคะเช้าวันนี้ขึ้นไปทดสอบสักประมาณ 1,430 จุดนะคะถ้ามองภาพทางเทคนิคโอกาสกรอบการเคลื่อนไหวของดัชนีในช่วงนี้ในช่วงสั้นๆประเมินยังไงบ้างคะ
ครับ
อยากให้ลงครับ
ค่ะ
อืม
นะครับมันก็คงต้องลดความร้อนลงมาบ้างครับนะฮะเราก็จะเป็นโอกาสให้คนที่รออยู่นะครับแต่ว่าเชื่อผมนะครับว่าลดความร้อนตอนนี้มันก็จะร้อนแบบว่า
ครับ
warm ๆแล้วก็จะขึ้นไปอีกนะ
อืมฮึ
เราจะไปรอให้ตลาดเย็นเลยคงเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าธีมการลงทุนมันชัดมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างที่เห็นตอนนี้ตลาดค่อนข้างจะผันผวนพอสมควรนะครับเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมากว่า10จุดตอนนี้ลงมากว่า4จุดแล้วเพราะฉะนั้นเองกรอบแนวรับสำคัญถ้าเกิดเราจะรับรอบนี้เนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
อ๋อประมาณ 1,405 จุดประมาณ 1,404 นะลงมา
อืม
ค่ะ
นี่เริ่มน่าเอานะครับแล้วก็
ครับ
1,380 เอาเยอะๆนะฮะ
ครับ
1,350 นี่ใส่เต็มแม็กนะครับ
อืมฮึอาจจะมีบางช่วงบางเวลาที่ลงมารอเราว่างได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
นะคะ
โอ้ต้องมีครับของร้อนมันก็ต้องมีการวอร์มบ้างครับ
ครับ <laughs> ครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ให้ตัวหุ้นไปแล้วนะคะถ้าจังหวะแบบนี้นะคะเราประเมินสถานการณ์เราจะเห็นได้ว่าโฟลว์ไหลเข้าเราจะต้องมีการให้น้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นไทยสักประมาณเท่าไหร่ดีคะเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆคนกระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศกองทุนต่างๆด้วยนะตอนนี้เราให้น้ำหนักหุ้นไทยสักประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าไทยมันยังมีเรื่องแบบว่าไม่เป็นเรื่องรออยู่อีกเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ก็น้ำหนักการลงทุนแค่ 10-20% ของพอร์ตก็พอแล้วนะครับ 40% ไปหุ้นจีนเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
15% ไปหุ้นยุโรปอีก 15% ไปหุ้นเวียดนามยังดีกว่าหุ้นไทยเลยนะครับแล้วก็
อืมฮึ
อาจจะมีทางสหรัฐอีกสักส่วนหนึ่งนะครับคิดง่ายๆครับถ้าหุ้นไทยขึ้นหุ้นต่างประเทศจะไม่ขึ้นเหรอครับใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อืมฮึ
มันเป็นไปไม่ได้ไงแ
อืม
ค
ค่ะ
ต่หุ้นต่างประเทศขึ้นเนี่ยไม่จำเป็นว่าหุ้นไทยต้องขึ้นตามนะครับ
รับ
อ
ครับ
ดังนั้น
า
ไม่จำเป็นต้องเพิ่มน้ำหนักการลงทุนหุ้นไทยครับ
ครับสุดท้ายนี้ขอสั้นๆครับกรอบเพดานบนสุดที่เรามองไว้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้บอกแนวรับมาแล้วฮะ
ค่ะ
โอ้ขอบฟ้าไม่อาจขวางกั้นนะฮะ เลยจากท้องฟ้าสีครามก็เป็นจักรวาลนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปมองด้านบนเลยนะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ค่ะ
ปีหน้านี้ธีมการลงทุนมันใหญ่ครับนี่มันไปได้เรื่อยๆจริงๆครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าถึงแม้ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะคะจะดูเริ่มมีความน่าสนใจเริ่มมีความร้อนแรงจากเม็ดเงินใหม่ที่เข้ามาจากนักลงทุนต่างชาตินะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะยังคงให้น้ำหนักการลงทุนในหุ้นไทยยังอยู่ในกรอบจำกัดคือลงทุนอยู่เท่าไหนเนี่ยก็ยังประคองไว้นะคะเพื่อที่จะรอโอกาสการเติบโตถ้ามีจังหวะก็อาจจะมีการผ่องเพื่อที่จะขายทำกำไรแล้วก็กลับมาซื้อรอบใหม่ได้ด้วย
ครับ ครับ อืมฮึ ครับ เออ คือต้องบอกว่าของร้อนอย่างที่นักวิเคราะห์เราบอกไปนะครับอาจจะมีบางช่วงบางเวลาที่มีการพักฐานกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
1,404 1,405 อันนี้รับแรกหากมีการย่อลงมา
ค่ะ ค่ะ
1,380 1,350 นี่เป็นจุดซื้อนะครับเพราะว่าปีหน้าน่าจะเป็นธีมแห่งการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับเพราะว่าทั้งรัฐมนตรีคลังรวมถึงประธานเฟดของทางสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะมีนโยบายที่สอดประสานกัน
อา ค่ะ
นะครับ
นะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะเรามาดูหยวนนะคะจากทางรายการกันบ้างนะคะวันนี้มีจาก3บริษัทหลักทรัพย์มาฝากกันหยวนต้านะคะมองไปที่
ครับ ครับ
KKP กสิกรไทยให้ไว้ที่ MTC นะคะและ DBS มองไปที่ InTouch ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีประเด็นที่น่าสนใจให้ติดตามกันต่อครับ ปัจจุบันนี้นะครับระบบ Payment อิเล็กทรอนิกส์ก็มีการให้บริการที่สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่แค่การจ่ายเท่านั้นล่าสุดนี้มีการควบรวมในเชิงการให้บริการในรูปแบบการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับโดยทาง
ค่ะ อืม
True Money นะครับได้ขยายแพลตฟอร์มเพิ่มบริการนะครับในส่วนของการเงินครบวงจรมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคของการลงทุนครับ รายละเอียดล่าสุดนะครับได้รับการเปิดเผยจากนางสาวณัฐวดีแซ่เอี้ยผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์และนวัตกรรมธุรกิจบริษัท True Money จำกัดครับผู้นำด้านบริการอิเล็กทรอนิกส์ Payment ชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เปิดเผยว่า True Money ขยายแพลตฟอร์มเพิ่มบริการทางการเงินครบวงจรโดยร่วมกับบริษัทในเครือบลน. Ascent Wealth จำกัดครับซึ่งเป็นบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุนภายใต้บริษัท Ascent Money จำกัดเปิดตัว Smart Invest บริการเปิดบัญชีและชำระเงินซื้อขายกองทุนรวมผ่านแอป True Money Wallet เป็นครั้งแรกในประเทศไทยภายใต้แนวคิดลงทุนง่ายๆใครก็ทำได้บน True Money Wallet ครับเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ใช้ True Money เป็นประจำกว่า 15 ล้านรายได้มีโอกาสเข้าถึงการลงทุนโดยคาดนะครับว่าในปี 2564 จะมีนักลงทุนรายเก่าและก็รายใหม่เปิดบัญชีไม่น้อยกว่า 600,000 รายและสร้างมูลค่าการลงทุนรวมกว่า 15,000 ล้านบาทด้วยกันครับ
ข้อดีหลักๆอะค่ะอย่างที่เมื่อกี้เรียนมันมี3ข้อหลักๆเลยนะคะก็คือว่าลูกค้า True Money ทุกคนนะคะสามารถที่จะเปิดแอป True Money เนี่ยนะคะแล้วก็เข้ามาศึกษาการลงทุนได้เลยทันทีแค่1คลิกนะคะคือยังไม่ต้องเปิดบัญชีกับ Ascent Wealth ก็ทำได้เลยนะคะแล้วก็ข้อดีที่2เนี่ยคือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเปิดกองทุนง่ายภายในเวลาแค่ 10 นาทีนะคะคือ 10 นาทีเปิดออนไลน์สามารถเข้าถึงกองทุนได้ 600 กองทุนทันทีนะคะแล้วก็ข้อที่เป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากลูกค้าใช้ True Money Wallet อยู่แล้วเนี่ยลูกค้าก็จะมีเงินอยู่ใน balance ของ True Money อยู่แล้วนะคะก็เลยทำให้การซื้อมันยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เพราะมันคือการแค่โยกเงินจากบัญชี Wallet ไปซื้อการลงทุนให้เงินงอกเงยง่ายๆนั่นเองค่ะ
สำหรับบริการเปิดบัญชีซื้อขายกองทุนผ่านแอป True Money Wallet นะครับจะนำเสนอกองทุนรวมมากกว่า 600 กองทุนจาก 10 บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนชั้นนำได้แก่บลจ. Principal บลจ. Talis บลจ. Land and House บลจ. ไทยพาณิชย์บลจ. กรุงศรีบลจ. UOB ประเทศไทยจำกัดบลจ. วันจำกัดนะครับบลจ. เกียรตินาคินจำกัดบลจ. วีจำกัดและบลจ. ทหารไทยพร้อมเชื่อมเทคโนโลยี e-wallet เข้าบริการ Fund Connect ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยครับ
ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็สามารถเข้าถึงประชาชนทั่วไปนะคะเพราะว่าณปัจจุบัน
ครับ
True Money หลาย ๆ คนมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูกันบ้างค่ะ เป้าหมายของการลงทุนณปัจจุบันนี้นะคะ ผู้จัดการกองทุนมองไปที่ตลาดหุ้นจีนมีโอกาสเติบโตค่อนข้างดีนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ BCAP เองก็มองเห็นโอกาสการลงทุนนี้ เลยออกกองทุนหุ้นจีนที่ไปเน้นในหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีมาฝากกันละค่ะโดยทางด้านของบลจ.บางกอกแคปิตอลหรือว่า BCAP นะคะเสนอกองทุนเปิด BCAP China Technology BCAP-CTECH นะคะ เสนอขายครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคมนี้ จองซื้อขั้นต่ำ 500 บาทค่ะ สามารถสร้างโอกาสการเติบโตไปพร้อมกับเทคโนโลยีจีน ซึ่งมีโมเดลธุรกิจที่โดดเด่น และมีศักยภาพการเติบโตสูง โดยจะลงทุนหุ้นเทคโนโลยีจีนผ่านกองทุน ETF ไม่น้อยกว่า 2 กองทุนนะคะ สัดส่วนการลงทุนในแต่ละกองทุนนั้นจะไม่เกิน 79% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน ซึ่งก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาวะการนะคะ ก็ถือว่าเป็นการผสมผสานบริหารความเสี่ยง แล้วก็สร้างโอกาสการเติบโตที่น่าสนใจแหละค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าน่าสนใจมากๆเพราะว่าแนวทางการลงทุนในกอง
ค่ะ
Trust ปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมอย่างมากผลตอบแทนค่อนข้างจะสดใสด้วยนะครับแนวโน้มน่าสนใจขนาดไหนช่วงหน้าติดตามกันครับ
ใช่ค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมรู้ทุกขั้นตอนเทคนิคและวิธีการกับทุกสัญญาณการลงทุน หุ้น ทอง กองทุน เราจะอัปเดตทุกสถานการณ์สำคัญไว้ที่นี่ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทุกวันพุธที่ 2 และพุธที่ 4 ของเดือน แล้วมาอัปเดตกันนะคะ
อย่างที่บอกกันไปนะครับในช่วงนี้เองจะพูดคุยกับผู้บริหารกองทุนกอง
ค่ะ
Trust นะครับซึ่งถือว่าเป็นกองทุนที่มีศักยภาพ แล้วก็ถือว่าจะมีโอกาสในการสร้างผลกำไรในอนาคตนะครับซึ่งอยู่ในทำเลที่โดดเด่น วันนี้เราจะพูดคุยกับทางคุณเสกทัศน์จงศิริวัฒน์ผู้บริหารงานวานิชธนกิจธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่ายหน่วย Trust ของกอง Trust HREIT นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณเสกทัศน์คะในช่วงระยะเวลาตอนนี้เนี่ยนะคะอยู่ระหว่างของการจองซื้อด้วยนะคะเป็นโอกาสของนักลงทุนที่สนใจการลงทุนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่ถือว่าเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ในพื้นที่
ครับ
EEC นะคะดังนั้น HREIT ค่ะมีการเพิ่มทุนครั้งที่2เราเตรียมเอาเงินทุนที่ได้ไปใช้ในการที่จะเติบโตของธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
อ๋อครับสำหรับกอง Trust S REIT นะครับก็จะมีการเพิ่มทุนครั้งที่ 2 โดยจะนำเงินทุนประมาณ 1,337 ล้านบาทเนี่ยไปลงทุนเพิ่มเติมนะครับในสิทธิการเช่าของโรงงานและคลังสินค้าสำเร็จรูปจำนวน 15 อาคารนะครับพื้นที่รวมเนี่ยประมาณ 48,000 ตารางเมตร โดยทรัพย์สินที่จะลงทุนเพิ่มเติมนั้นก็จะครอบคลุมในพื้นที่จังหวัดชลบุรีระยองและสระบุรีนะครับโดยภายหลังการเพิ่มทุนแล้วเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่เช่าของกอง Trust เพิ่มขึ้นประมาณ 14% ครับจากเดิมที่ประมาณ 330,000 ตารางเมตรเนี่ยเป็นประมาณ 380,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็จำนวนทรัพย์สินที่เป็นอาคารโรงงานและคลังสินค้าสำเร็จรูปนะครับจะเพิ่มจาก 131 ยูนิตเป็น 146 ยูนิตนะครับแล้วก็มูลค่าทรัพย์สินของกอง Trust เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นจากประมาณ 9,900 ล้านบาทเป็นกว่า 11,000 ล้านบาทครับผม
ครับทีนี้เองเนี่ยหลายคนก็เห็นได้ถึงแนวโน้มการดำเนินธุรกิจของเราแล้วอยากจะให้ย้ำภาพชัดความชัดเจนอีกนิดนึงครับว่าจุดแข็งจุดเด่นของเราเนี่ยมีจุดไหนกันบ้างเพื่อที่ผู้ลงทุนกำลังติดตามข้อมูลข่าวสารณขณะนี้อยู่ครับ
ครับได้ครับก็ผมจะขอสรุปเป็นประมาณ3ประเด็นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกคงจะเป็นเรื่องของทำเลทรัพย์สินนะครับเพราะว่า พื้นที่ทั้งหมดที่กองทรัสต์เข้าลงทุนเนี่ย เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าและการขนส่งนะครับโดยกว่า 90% เนี่ยตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ในเขตของ EEC นะครับซึ่งก็จะได้ประโยชน์โดยตรงจากนโยบายของรัฐที่สนับสนุนการลงทุนต่างๆโดยเฉพาะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆซึ่งก็จะส่งผลให้ผู้ประกอบการเนี่ยสนใจเข้ามาลงทุนในพื้นที่มากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้อัตราการเช่าของกองทรัสต์ดีขึ้นตามไปด้วยนะครับนอกจากพื้นที่ของ
ครับ
EEC แล้วเนี่ยกองทรัสต์ก็ยังมีพื้นที่ที่อยู่ในเขตจังหวัดสระบุรีด้วยซึ่งก็จะเป็นจุดยุทธศาสตร์ของการขนส่งไปยังภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประเด็นที่2คงจะเป็นเรื่องของผลการดำเนินงานนะครับที่ก็มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากเพราะว่าย้อนหลังเนี่ยในตั้งแต่ปี 60-62 เนี่ยคือรายได้เติบโตตั้งแต่ 16% ถึง 23% นะครับและปัจจุบันเนี่ยกองทรัสต์ก็ยังรักษาอัตราการเช่าหรือว่าที่เราเรียกว่า occupancy rate เนี่ยที่มากกว่า 90% ซึ่งก็จะนับว่าสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับกองทรัสต์ที่ลงทุนในทรัพย์สินประเภทเดียวกันนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นแล้วนะครับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราเห็นว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนที่เป็นค่าเช่าเนี่ยก็คือนับว่าเป็นส่วนน้อยมากเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายอื่นนะครับก็เรียกว่า
ครับ
กระทบค่อนข้างจำกัดเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยิ่งเราเห็นได้ยินข่าวเรื่องสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้นะความเข้มข้นจะน้อยลงแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ประธานาธิบดีใหม่แต่ว่าก็ทำให้ผู้ประกอบการหลายแห่งเนี่ยที่มีโรงงานอยู่ในประเทศจีนเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของการที่มีการ มีฐานการผลิตหลายแห่งนะครับหรือว่า
ครับ
เริ่มมีแนวโน้มที่จะย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศจีนซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่เร่งให้การตัดสินใจย้ายฐานการผลิตของผู้ประกอบการเกิดขึ้นเร็วขึ้นเมื่อมีการย้ายแล้วเนี่ยประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับกองทรัสต์เพราะว่าเวลาย้ายเนี่ยเวลาเขาย้ายมาเขาจะย้ายเป็นคลัสเตอร์ใช่ไหมครับอันนี้
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยต้องการเช่าพื้นที่เพื่อส่งวัตถุดิบและส่งสินค้าผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยย้ายตามเข้ามาด้วยนะครับ
อืมฮึ
ประเด็นสุดท้ายคงจะเป็นเรื่องของความมืออาชีพของทีมบริหารนะครับโดยกอง Trust HREIT นะครับบริหารงานโดยบริษัท WHA Industrial Development ซึ่งก็เป็นผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ในการบริหารจัดการและก็พร้อมจะสนับสนุนการเติบโตของกอง
ครับ
Trust นะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะสร้างมูลค่าให้แก่กอง Trust และผู้ถือหน่วยของกอง Trust ในระยะยาวครับผม
ครับ
ถือว่า WHA Group เองนะคะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะคร่ำวอดอยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีอัตราการเติบโตน่าสนใจนะคะดังนั้นสำหรับนักลงทุนที่สนใจอยากจะเข้ามามีโอกาสการลงทุนร่วมไปกับการเติบโตในครั้งนี้รายละเอียดล่ะคะสำหรับคนที่อยากจะเข้าร่วมลงทุนตอนนี้จะสามารถจองซื้อได้หรือเปล่าคะ
อืมฮึ
อ๋อได้ครับแน่นอนครับแล้วก็วันนี้นะครับช่วงเช้าแล้วก็มีการประกาศราคาเสนอขายสุดท้ายแล้วนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
7 บาท 7 บาท 30 สตางค์นะครับซึ่งก็จะ
อาฮะ
ค่ะ
มีส่วนลดประมาณ 5% จากราคาตลาดนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
โดยที่ผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถจองซื้อได้คือยังคงต้องจ่ายที่ราคาสูงสุดคือที่7
ฮะ
บาท 50นะครับแต่ก็
ครับ
ค่ะ
จะได้รับเงินส่วนต่างคืนนะครับผม
อืม
โดยที่สำหรับผู้ถือเป็นผู้ถือหน่วยเดิมของ HREIT นะครับก็จะมีเวลาจองซื้อได้อีก3วันจนถึงวันพฤหัสนี้วันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่สำหรับบุคคลทั่วไปแล้วเนี่ยจะมีเพิ่มได้อีก1วันคือสามารถจองซื้อได้ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ
อืมฮึ
ส่วนช่องทางที่สามารถซื้อได้นะครับหลักๆก็จะมี2ช่องทางก็คืออันแรกคงเป็นเรื่องของออนไลน์นะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดที่ใช้แอปพลิเคชันของ
ครับ
K Plus อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถล็อกอินเข้าในเว็บไซต์นะครับสามารถทำการจองซื้อผ่านเว็บไซต์ KMyInvest คือเข้าล็อกอินไปเว็บไซต์
อืมฮึ
www.kasikornbank.com นะครับแล้วก็ไปที่แถบของการลงทุนแล้วก็เลือกการจองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน KMyInvest นะครับนี่คือช่องทางแรกช่องทางที่2ถ้าไม่สะดวกออนไลน์ก็สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาครับ
ครับ ครับจองซื้อได้ถึงเมื่อไหร่นะครับตรงนี้ฮะ
ผู้ถือหน่วยเดิมนะครับจนถึงตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 26 คือวันพฤหัสนะครับส่วนผู้ลงทุนทั่วไปเนี่ยตั้งแต่วันนี้ได้จนถึงวันศุกร์ที่
ครับ
27 ครับ
อ๋อครับทีนี้คำถามที่นักลงทุนน่าจะสนใจมากที่สุดก็คือผลตอบแทนนะครับแนวโน้มของเราเนี่ยเท่าที่มีการประเมินเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อได้ครับคือตัวกอง trust นะครับก็คือมีการจัดทำประมาณการผลตอบแทนของปีหน้าคือปี 64 นะครับแล้วก็
ครับ
ให้มีการสอบทานโดยผู้สอบบัญชีเนี่ยโดยประมาณการผลประโยชน์ตอบแทนที่จะจ่ายอยู่ที่ประมาณ69 สตางค์นะครับตก 69 สตางค์เนี่ยซึ่งถ้าเกิดไปเทียบกับราคาเสนอขายสุดท้ายที่7
อืม
บาท 30 สตางค์เนี่ยก็จะเห็นได้ตัวเลขที่ประมาณ
โอ้ฮะ
9.45% ก็นับว่าเป็นผลตอบแทนที่น่าสนใจนะครับเมื่อเทียบกับกอง
ครับ
trust ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันครับ
ค่ะอยากจะให้คุณเสกทัศน์นะคะช่วยย้ำกันสักหน่อยนะคะถ้าหากว่ามองจากราคาจองซื้อคือ7.30
อืม ครับ
บาทมีส่วนลด 5% คือณปัจจุบันเนี่ย7.55 บาทนะในตลาดนะคะนักลงทุนมีโอกาสที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็มีโอกาสได้รับอัตราผลที่น่าสนใจด้วยนะคะสม่ำเสมอด้วยแต่อยากจะให้ย้ำเพิ่มเติมค่ะสำหรับโอกาสในครั้งนี้นะคะถ้าหากว่านักลงทุนพลาดไปแล้วจะสูญเสียอะไรไปบ้างคะ
ครับ อา
ขอก็เรียกว่าคือจริงๆแล้วอยากจะเสนอว่าจริงแล้วการเพิ่มทุนของ
ค่ะ
HREIT เนี่ยก็เรียกว่าเป็นอีกทางเลือกของการลงทุนนะครับโดยเฉพาะในภาวะ
ค่ะ
ครับ
ที่เศรษฐกิจประเทศตอนนี้ก็มีความผันผวนมีการจังหวะหาจังหวะในการลงทุนยากนะครับโดยรวมถึงแล้วเนี่ยผลตอบแทนไม่ว่าจากตราสารหนี้หรือดอกเบี้ยก็ยังอยู่ในระดับต่ำนะครับก็กอง
ค่ะ
Trust HREIT ก็ถือว่าเป็นทางเลือกในการลงทุนที่สำหรับนักลงทุนที่มองหาผลตอบแทนระยะยาวผ่านเงินปันผลนะครับแล้วก็
ครับ อือฮึ
มีโอกาสที่ราคาของหน่วย Trust เนี่ยอาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้ในอนาคตจากการสะท้อนการเติบโตผลการดำเนินการของกอง Trust ครับ
อืมครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอย่างมากเลยนะครับสำหรับการลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้เพราะว่าผลตอบแทนถือว่าน่าจูงใจอย่างมากประเมินจากแนวโน้มเศรษฐกิจในปีหน้าก็น่าจะมีโอกาสสดใสต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
ต่อแน่นอนครับใช่ครับ
อืมฮะ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของนักลงทุนนะคะเพราะว่า
ครับ
HREIT นะคะณปัจจุบันถือได้ว่ามีการจ่ายอัตราผลตอบแทนที่สม่ำเสมออัตราผลตอบแทนนะคะ
อืม ครับ
หลังจากเพิ่มทุนใหม่อยู่ในระดับ 9% กว่านะคะน่าสนใจนะคะ
อ่า
อยู่ในทำเลที่มีศักยภาพพื้นที่ของ EEC ที่รองรับการเติบโต
ครับ
และยิ่ง after trade war ยังมีการย้ายฐานการผลิตนะคะ
ครับ
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณเสกทัศน์บอกไว้ ย้ายเข้ามาเป็นคลัสเตอร์นะคะมีโอกาสการเติบโตอีกมาก
ครับ
อัตราการเช่าอยู่ในระดับมากกว่า 90%
คือถือว่าเขาองค์ประกอบหลากหลายส่วนที่เหมาะสมเป็นสินทรัพย์ที่ต้องถือครองเลยนะราคาก็ถูกกว่าตลาดนะครับผลตอบแทนสูงนะฮะศักยภาพของทำเลดีมากๆเพราะฉะนั้นเองลองตัดสินใจดูนะครับลองหาข้อมูลเพิ่มเติมและก็จองซื้อซะนะครับเพราะว่านี่เป็นส่วนโอกาสสำคัญนะครับสำหรับการหาสินทรัพย์ในการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตของเราด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับการจัดพอร์ตในเช้าวันนี้ค่ะ วันพรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ